ดี๋ยวนี้ ฮะ คือจ่ายตรงเดียวถ้ากันว่าจะมาซ่อนมื้อนี้ ว่าคือสิบ่มีไผมา ยังมีคนมาอยู่ ไป ชิเลอร์กุ้งนาแดง ชิเลอร์กุ้งนะ ซ่อนชิเลอร์ขึ้นมา
ขาหายแล้ว
ขาหายเจ้าโพ โอ้
แล้วมีตอนล่องไปแถวบางมนมันก็ซ้อนมาแล้วแถวนี้มันไม่ได้
วังมนชิเลอ
ฮะ
วังมนชิเลอ ซ่อนชิเลอวะ
สภาพมันไปหันน่ะมันมีแต่จะซ่อนบอกเขาเบิ่งขึ้นน้ำแห้ง
แต่พี่จะพุ่นพุ่นบ่
เออ
อย่าดอกค่อยซ่อน
ซ่อนล่องไปแถวว่างมนนะ
ค่อยซ่อนเลาะเจ้านี่ละ
เออแล้วแต่
ได้มีได้ก็ยา เจอมาช่องเบิ่งดู เดี๋ยวช่องเบิ่งเด้ กระปอกกระปูได้ได้อยู่บ่
ปูบ่แพ้
เจ้าไม่ได้เอาบ่กระปู
เอาแล้วฮะมันก็บ่แพ้กระปู
อืม
ไปเดินมาเฮือนคอยซ้อนนี่แล้วก็ไป
เออซ่อนขึ้นไปเลยซ่อนขึ้นไปเลยค่อยซ่อนลงพุ่นละ
ปูทั้งเบิด
กุ้งนะนะอย่าเบิ่งกุ้ง
นั่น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 
เออปลากระถูกโนแดงเนาะ
กระปู
อ่ากระปูกับกุ้งก็อาศัยน้ำดิ
เออ
นี่ไปบ่
ไม่ได้เอาเขาเหลือมาก
อ่ะซ่อน
แรงมาก
คำมาชาเคสบ่นะ นี่ล่ะ
มาหาปลามาของเกลือ เหลือมาก่อนของคืน
บ่ สาวแดงเพิ่นมาโซน ได้ก็ว่าจะมาโซน
เอากระปูไปกินกับตำมะฮุ่ง กระทู กินกับตำมะฮุ่ง
แน่นั่นละ น้ำไหลทางพุ่นนะ อันนี้ซ่อนเลาะลงไปพุ่นละ มองเจ้าขึ้นมาพุ่นละ
อืม ก็เพียงแค่สามไม่ต้องลงไป
ฮะ
เพียงแค่สามที่ไม่ได้ลงไป
โอ้บ่ไปฮอดพุ่นเอายาน ยานซ่อนแถวนี้ละได้ไม่ได้ก็ยาก ซ่อนซ้ำเอาโคเอาคลิป แดงเลย ซ่อนเอาคลิป
อืม ปูชื่อแล้วก็ปู
เออกระปูก็ทำยังมันได้นะ ก็เอากระปูนี่ละ ได้ก็ได้
อื
คอยว่ามาแต่ว่านี่พูน
มันแดดมันหอนตลอดเลย มันเริ่มแดดเลย
เออ ซ่อนก็มันเห็นกระตุกกุ้งดอกตา ตาบ่เห็นห้องมันเห่าแล้ว
คนซ่อนดุได้อยู่นี่ โอ้ย
น้ำลึก
มันต้องซ่อนแต่เตอมีโลกหึ้นซ่อนลงก็น้ำขุ่นเลย
อย่าดอกคุณแหงกุ้งแหงลงไป มันมีเห็นเฮา
โอ้เขาคิดไม่ได้หรอก ซ่อนกระปอกกระปูนี่แหละ เราจะเก็บบุตรแล้วไง เนาะ
ใช้สบู่แล้วพยานเหี่ยว
โอ้ยยังเรื่องเหนียว
เออ
มันถึงกระโหลกเอ้ย
ก็บูดเพ้ออันนั้นเนาะ ถ้าของเจ้าบอก
ที่นี่
เออ โอ้มา เอาหิบซ้อน
ซ้อนไปเทิงสะพานงานเขาว่าน่ะเป็นตะผู้เห็นไม่ได้บ่เขา
พระธาตุ กิโล ซ้อนรถ
เนาะ ซ้อน อืมได้มากเลย
ไอ้ปูก็ตัวน้อยแต่เนาะ คือสิบ่ได้ดอกปู แล้วแต่อีปูว่าได้เอ้ย
อืม เออเป็น
อืม
โอ้โหลูกน้ำนั้นว่าได้แปดตุแม่นบ่ ลงมาก็เออวันนี้แล้วว่า ลูกกุ้งแปดโต
อ่ะ เราเนาะ
มาหาบ้านไปแข่งไปแข่ง
ตามมาคุ้ง ไม่ดีบอก เอาขึ้นไปแล้ว
มั่วแล้ว
เอา
โอ้โหรถเขาจอดอยู่ที่พวก อยู่
พูดแล้วมันไปซ่อนทางแก้งพู
เออ
เจ๊แล่
แม่ออฟมันบอก
ซ่อนทางเฮือนประกบพูดไหม
แม่ออฟบ่
บอเจ๊แล่ฝรั่งนะ เออ พ่อนาอีปูค่ะ น้อง สอนเอาอีปู ลูก อีปู กุ้งกับตัวนี้เนาะ ซ่อนลงไปคุณละ ซ่อนลงไปใต้คุณเด้อบัดนี้ โอเคค่ะยายขอจบคลิปแค่นี้ค่ะ